ูกเาไปไปนาะอไรอสุดาเลยสุดยอดเลยสวัสดีพี่น้องที่ติดตาม <c oughs> บุญยูชาแน,นลเนาะวันะนี้่า y o u t u บุญ,ญยจะได้นำพาทุกคน ามาที่ส่วนประตูใส่เนาะแล้วจะนำพาทุกคนไปเบื้องพระบรรยากาศด้วยรวมๆอยู่นี้เลยเนาะแต่ก็ด้วยมุโยหู้ซึกว่าภาคภูมิใจที่สุดที่จะได้นำพาทุกคนที่ติดตามมุโยชแนลได้ไปไป,ไปเบื้องพระบรรยากาศสุดๆแบบนี้เนาะโอเคแซงชันเราไปกันเลยโอเคเดี๋ยวมุโยจะนำพาทุกคนไปไปเบื้องเนาะไปเบือ้องตัวจุดนำพูเลยอืม <laughs> อันนี้เป็นอีกม,มุมมุมหนึ่งได้พี่น้องด้วยเออกับบรรยากาศที่ อ,อย่ามแรงเนาะยาแรงข้อง่อามือพักก็คือมือนี้จะเป็นมือวันอาทิตย์เดเนะจะเห็นได้สิ่งไล่ย่างที่มันมันเบิกตามาทายพี่น้องเนาะอืมอ้ยสุดยอดสุดยอดกับบรรยากาศมือนี้ที่จริงอาต้องขอบใจขอบใจมือกอง <laughs> คนนี้เป็นคนจับกองให้เาาจ้า กำลังเพลงม่วนม่วนเลยพี่น้องไปฟังเพลงเพราะว่าตามที่วญ่ยูได้หูจักมานนี้เป็นอนนาณา n ้ m เนอะน้ำพุมันจะขึ้นตามเสี่ยงข้องข้องดนตีเนาะขึ้นตามเสี่ยงข้องดนตีมาไปเบิง้งไปเบิง้ง kiêu cắn bả sàn sai trái sao nhím sung bay bao nhím sung ma kiêu cắn bả ta sao nhím sông ma vào nhím sông hay nhím bự bả đu chim ai hú bé bố thịt văng nọ เอามาแบบโมฮิดมากพี่นออ้องเออก็คือุญยูเวาเนาะว่าอ่าน้ำหุนี่มันจะขึ้นตามจาังหวะของเสียงเพลงนะเนาะอู้สุดยอดสุดยอดอันนี้เป็นภาาบรรยาการแลร้วก็มีโอเคเนาะ อ่าตอนนี oh, yeah, ้ก็ม right. ีคนไล่คนที่เขามาเบิงเนาะว้าวควมงามพี่น้องเอ้ยยักห้พี่น้องได้มาเห็นพาไปรายกาศสุดๆเลยเียวกันประสานสายตาสาวหิ้มทรงมาบ่าวหิ้มทรงให้ ยิ้มส่งประตูเขามาหายิ้มสูดเปิดประตูหัวใจให้ซึนนามใจไม่ตี่สาวเวียงเดี๋ยวเราจะย่างออมไปหุ่นในนึงนะพี่น้องเนาะอ่ามามามาพี่นำการมาพี่นำกันอ่าขอบใจพี่น้องทุกคนเนาะที่ติดตามพวกเราเชียร์ หาบุญยงบอกว่ามื้อนี้เฮามาบ่ผิดมือมาบ่ผิดมือเพราะว่ามาแล้วก็ได้โคงามเลยเดี๋ยวสิย่างไปุ่นเนาะพี่น้องเนาะย่างออไปุ่นแล้วก็ไปเบิ่ง้ไกลๆแล้วเฮาก็ย่างไปเบิ่งอนะําพอีกตัวนึงอยู่ีอนะตน้าปูเลยนะันด้ muốn giờ bài jack đây mày jack <laughs> đây mày bài liệt đó. ở đây sẽ có lồng à ้าเลยว้ <laughs> า哈ับบรรยากาศสดแล้วก็มีการตัดต่อด้วยพี่น้องด้ยวย <c oughs> บอกว่าวิดีโอนี้พวมีการตัดต่อเลยเริ่มแต่เปิด์ตกองมาแล้วก็นายเลยเนาะส้มเนาะความสูงนี่สิได้ประมาณนู้น40เมตรพี่น้องน่าจะได้นะ40เมตรน่าจะได้นะ <c oughs> แกย่างมาอลไรแก่ต pues <os> yeah, ัวยอดป่อกขึ framework. ้นหองแต่ว่าเสียใจเนื้นึ่งเสียใจเนื้นึ่งที่ออกอะไรขึ้นประตูใส่เขาปิดเถอะถ้าเอามาถืบกัน่ะถึบม่งเนาะที่เขาจะฟื้นโมงการอะนะเอาก็สามารถขึ้นไปยุโรถกับสมารถเบิรงบิวอยู่รุ่มได้ เ้าได้สิเ้มาเด็ดน่ะฮะทำม่วนว่ะมาเฮ็ดเบียกี่ทีบ่โอ้มาเฮ็ดเียกนน่ะโยงานว่ะดย่า่่า่าายเศร้าเนาะขายวิาเศ้าว่าถ้ามึงก็จะว่าจะมาเดมาเคำม้วน ล้วมาเฮ็ดเบียร์ยู่แซมมาเฮ็ดเบียร์ยู่คงงานนะสึงได้ห้องกลับมาเดี๋ยวเาไปภาพยิ้ไปเนาะประตูใส่นะพี่น้องเนาะสบายดีสบายดีไห่เลยเนาะถ้าจะมาประตูใส่ก็จะมาตามมวงการเนาะมวงการยูมามวง ก็จะเฟิ่อยน้าเที่ยวนะแน่นเอาไปมือน้ามือน้าเขาค่อยมาไม่เอาแต่ว่ามื้อนี้เขามาวันนี้เราเอาสิกลับไปเพราะว่าบุญยูมีนัดบอกว่าอาจจะพาทุกคนไปไปเบิ่งนำ้ำพุอีกตัวนึงบนกองฮึนำ้ำพุกับกองโอเคนำ้ำพุกับกองแนละ้วโอเคไปเขาไปเลยอันนี้เป็นบรรยากาศอยู่บรรยากาศอยู่ป,ประตูใสวันอาทิตย์นอก,นกระเบียงได้พุ่งแรกคนที่พาลูกพาล้านพาลูกเด็ยย่งมา มาเทาี่ยวนะมีฮอตเทาแกไม่มามีฮอตเล็กน้อยเนาะเรื่องมาตลอดมาเที่ยวจะได้มานกจะกดได้กดได้ไ

ไม่ป่ะเขาไปพิมพ์เบิ้งบุญยูเนาะบุญยูซีไอ้บุญยูเออขอบใจพี่น้องที่ติดตามบุญยูโดยดีตลอดมาอ่าที่จริงบุญยูว่าจะพาทุกคนไปเบิ้งอันนะสายสงสว่างที่เป็นเส้นทางอ่าเส้นทางตัวนี้เนาะเส้นทางเขาจะเอิ่นเส้นทางอาเซียนบอกหรือยังนี่แหละแม่นบอกทนนอาเซียนบอก อที่ออกจากอ่านี้ไปไปห้าห้องคำนะบอกว่ามีจักจังหวะพี่น้องบุญโยกับนดอะไรดอกหูแต่ว่าสู้ไล่ฝุ่นประมาณสี่สิบกว่าเมตรเนาะเพลงดับมันจะดับเนาะหัวเสกหนักกองเฮาทึกหนักกองเฮาทึกอันนทึบนำต้องเซ็ตออกกันเด้อพี่น้องเด้อ บางทีไปตัดต่อเน่ยนึกรีบอแต่ว่าขึ้นภาพด้วยพิธีมันจะมีคนมาเบิ้งเขานะเนาะวันนียักให้พี่น้องได้เบิ้งนะพี่จริงอยากอยากให้ได้เบิ้งเส้นทางตัวนี้นะต่อต่อไปนี้มันไปฮอดห่อคำนะโอ้ไฟไฟนี่ดอกไฟนี่สุดยอดเลยงามสุดยอดนะเนาะโอ้สุดยอดสุด รู้สึกว่ามากเพลงนะนพ,นพี่น้องบุญยงรู้สึกว่ามากเพลงที่เขาจะเปิดเป็นเพลงอ่าที่อ่าเขาจะเอิ่นว่ามีเนื้อในดีเนาะเนื้อในดีอาแพลงที่อ่าฟ้าจับกองไอ้ประเดงบางทีได้ติดแคบก้าจอเอาภาพงามๆแคปหน้าจอลง

หลคนมาทีนเนาะบางคนกมาเที่ยวบางคนก็ไปซองยูห้ากินเออบางคนก็มาใข่เครื่องใข่กล้องทุกสารพัดชุ่มช้นดีเออจดตะกเด้อคอยมาเตะเสียหน้คอยโบูความเจ้าถามน อาบ่อาบอาบอาบาบเอมามามาทำอะไรทำอะไรม่เียข้อดีม่น้องกระเลมกระเลมนดีตัดเพื่นพไปเบิ่งกะเลมนดีใครเนี่ยเดตัดทบ้เลยไมองไม้องพันว่าดนเราบริกกะเลมมาียนะ แกลแลมรถปัจจุบันกับแ็นแลมเด็กิเนาะแลมเด็โดนดฝั่ง yeah. yes. ah, oh. ุนนฝั oh, ่นุนเดี๋ยวจะไม่หามาามาแล้วเนาะานุ่นมาโค้ด้หม่มาติดนี้มาพี่น้องเที่ยวหมดมือเลยเสียงซัดเ้อถ่าเที่ยวแปบดีนะสบายแล้วไปแปบสดเลย อ,อนนตัวนี้เนาะประตูใส่ว่าพี่มีาเป็นซื้อเป็นซื้อส่วนนะ,ะมาส่วนนี้ คนบาไล่มาเลยเพี่น้องคนบาไล่มาเลยมาจะโมพุ่งแหงคือยู่คุณบอกเป็นน้ำบ่ฮะเดี๋ยวเดี๊ยวเสร็จกล่องเัยไปไล่ไล่เออข่ายเสร็จกล่องแป๊บนึงพี่น้องสัตว์เสือนี่แหละเสร็จโอเคบ่โอเคมามาขินเลยซื้อมอเตอรใส่ค์ลองเลื่อนอเตอร์ไซ มัสค่นยัเ <standby> ป็นอยู่เว้ยนมันมาซูมเลยสิมะซูมไล่ไม่หรอซูมไล่หมดมามาเบิ่งอีก0.1นิดเีนวองรู้สึกว่าอะไรสดดูหมดแบตเตอรี่กันเลย เพื่อที่ังบรหิหานได้กดติดตามช่องอยูทูบกนอนู่เนาะกดติดตามไป ผู้ใดที่โบเคยมาเวียงจันทร์ตรงมาเออผู้ใดที่โบเคยมาเวียงจันทร์ตรงมาเออถ้ามาแล้วผู้ใดที่โบค่อยอ่าบโบหัว่าสิไปเที่ยวซะส่วนโบยูมาเด้อโบยูสิไปซุ้งเนาะไปพาไปเที่ยวอืมข้างไรข้างไรต้องียจับกองก่อนโอเคเดี๋ยวหงาย่างเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะฮู้น้ำน้ำโบห้ำ <laughs> คือกันเนาะอันนี้ก็จะขึ้นตามเสียงดนตรีคือกัน <laughs> โอ้บุญยูรู้สึกดีใจและก็ภาคภูมิใจที่สุดที่ได้นำเสนอวิดีโอนี้ให้ไลา์คนที่ติดตามบุญยูช anel เนาะหรือว่าบันทึกการเดิน,นทางได้มีการเบื้องและก็ติดตามไปแบบมีความสุขความสุขไปเนาะ ไฟที่ก็จะซ่องนี่ซ่องซ่องจักนี้บ่เรียกว่าซ่องจักบนอื่นคุณนน่นอะพ็อยู่ไซอยู่ใกล้หรือไกลอยู่แดนใดยังคิดฮอดบ้านเฮาเสียงแค้นเจ้าล้าเอ่ยก้าไปเอาห่วงใจล้วเข้าเหนียวเสียงแขนเอาห่วงใจล้วเข้าเหนียวเสียงแขน อันนี้เป็นบนตรีเนาะเป็นอลำโพงที่เพื่อนได้ติดตังไว้บญยังบูยังบูยอง,ง,งโอ้สุดยอดของกองงามก็คือน้ำผู้นี่เราเป็น,น,นเนาะอ่าน้ำผู้ที่ประตูใสเนาะี่ว่าส่วนประตูใสอ่ามีอีกอันนึ่งที่เปอยู่ักนำสนเสนอคือเป็นคลองใหญ่เนาะอ่าคลองใหญ่ โอเคของสั้นติภาพโลกโอ้ปรแม่นธรรม,มดาตัวอ่าทุกทุกประเทศจะมีอ่าทุงทุงซาดเนาะทุงซาดของแต่ละประเทศอยู่ในนี้เลยอ่าสุดยอดสุดยอดโอเค อ้าวนี้เป็นภาพบรรยากาศตอนแรงนะพี่น้องเนาะบรรยากาศตอนแรงของวันอาทิตย์อ่าวันที่สิบซ่องเนาะวันที่สิบซ่องเดือนมิถุนาปีซองพันเสาร์เอ็ดืมบรรยากาศสดๆนี่เลยเนาะที่ข้างส่วนประตูใสอ่าเป็นเส้นทางหอ,อมส่วนประตูใสโอเคเนาะเดี๋ยวเราจะกลับขึ้นไปจบไลฟ์ญุ่นเนาะเรียกว่าจบวิดีโอญุ่นโอเคเอาอย่างไป ตามมาเลยตามมาเลยพี่เจ่งพี่เจ่งมีไมโครโฟนเนาะพี่เจ่งมีไมโครโฟนแบบใหม่อะนะเราจะเอารูปแบบไมโครโฟนใหม่ไวเล็เนาะไม่ไวเล็แต่ว่าโบมันโบสะมาดเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้เนาะโบสะมาดเอ๋ เตรียมโตกับโทรศัพท์ได้จิงจําเป็นต้องได้าสายไหม่ในตัวของของสุดยอดได้ตที่จริงี้แหละแต่ว่าสายบบได้เพราะว่ามันเป็นรุน่นค่อนข้างคาดว่ากับราคา,าบโบโบท่วงะะาบได้เนาะราคาโบท่วงโบได้นี่ให้มันสนับสนุนกับสุดยอดได้ชนะเนาะถ้ามีโอกาสถ้ามีเงินได้เงิน,งน,นแจ็คยูซูปเราจะไปซื้อไหม <laughs> ทข้ามาเข้าเลือดเหม็นเบิ่งตอนนี้ใช้เวลาโดนประดับอ่าสิบแปดสิบแปดนาทีขอบใจพี่น้องที่ 3, ติดตามโมโยอ่าตั้งใจต้นจนจบเนาะ ความงามเนาะ<ง>ความงามนี่บ้บบาบอลเลย <laughs> เออขอบใจทุกคนที่อคอยสนับสนุนและกะ็ติดตามบุญโยตลอดมาเนาะขอทุกคนยูดีมีแหงและกะ็ติดตามบุญโยไปตลอดตลอดเด้ออ่า <c oughs> และก็บรรงว่าต่อไปเนาะครั้งต่อไปก็จะได้รับการสนับสนุนอ่าจากจากพี่ <c oughs> น้องๆเออขอบใจเนาะบุญโยรู้สึกภาคภูมิใจที่สุดเลย อ,อ๋อโบเมนว่าโบเมนธรรมดาไดยเออภาคภูมิใจที่สุดที่ได้นำเสนอพาบรรยากาศแบบลักษณะนี้แต่ว่าพาบรรยากาศลักษณะนี้จะโบมีแต่ครั้งเดียวนี้จะมีอีกต่อๆไปพี่น้องจะมีอีกต่อๆไปฉะนั้นถ้าพี่น้องติดตามมอยู่ไว้เนาะติดตามมอยู่ไว้เดี๋ยวไปเบ,บิ้งโมโมอีกทีแล้วก็เจาจบจบวิดีโออยู่พุ่นเลย, <ś led> น,ยนีน่แหละเนาะส่วนปะสสาวะกับจะโบโบควงก่นได้โะะบกวงก่นได้ประมาณ ประมาณสองเฮกตาร์เนาะงสองเฮกตาร์สองเฮกตาร์เลยเออประมาณนั้นเ <laughs> นาะประมาณสองเฮกตาร์ซึ่ง <lightly> มีสองเฮกตาร์อันนี้เบาสิเด็กอยู่ว่าโดยประมาณเนาะแต่ผมก็ ก็จะเป็นตัวนี้ที่ที่งามนะพี่น้องเนาะดังนั้นกาบุิญญากาบูมีเนี่ยหรอกก็มีแต่ว่าเอาภาพบรรยากาศที่งามๆไปมีแบบ้างพี่น้องได้เพิ่งเนาะและการว่างว่าทางๆต้นๆไปก็จะหาพี่น้องก็จะได้มาติดตามบุญอยูอีกและกาผู้ใดที่ยักมาเนาะยักมาเที่ยวเวียงจันทร์เองที่ก็สามารถมาเที่ยวได้เนาะมาเที่ยวได้กถ้าว่าต้องใช้เงินไลฟ์กันได้อันนี้ก็จะซื้อโบไลดอกเราชอบเราการเที่ยวแบบแบบลาวเที่ยวลาวเนาะแบบลาวเที่ยวลาวหรือสายโบไล เออสำหรับพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศยนน้องที่ต่างประเทียนยักเข้ามาเบิ้งกัวสมั่าเข้ามาเบิ้ลไก่เข้ามาเบิ้าปัจจุบันนี้ลาวหอมกับเฟือยประเทศแล้วกับเฟือยแบบตาทานละะเนาะสมัติเข้ามาได่แบบสบายเราต้องหนีเนาเอาโอเคเนาะการทีมีสำหรับสำหรับอ่าคลิปวิดีโอนี้บุญโยขอบใจทุกคนที่ติดตามบุญโย์ดีแต่รอดมาเขอบใจทุกคนเนาะอย่าลืมถ้าผู้ใดที่ยังบม่ได้กดติดตามบุญโย์ก็กดติดตามไว้เนาะกดกระดิ่งสั่นเตือนไว้พร้อม เราจะได้โบสถัดเรื่องคลิปต่างๆที่มีใน,นหนังเสนอไปฮะเนาะขอบใจแล้วล่เนาคลิปนี้โชคแขงทน่านนี้สบายดี